Sony A6400 กับ Canon EOS M6 Mark II สำหรับมือใหม่ซื้อกล้องตัวแรก ถ่ายคน ถ่ายวิว ถ่ายงานวิดีโอ จะเลือกซื้อตัวไหนดี ดูคลิปนี้มีคำตอบแน่นอน สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ Boy Photo Trick นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำกล้อง Sony Alpha A6400 กับ Canon EOS M6 Mark II นะครับสำหรับมือใหม่อยากได้กล้องตัวแรกนะครับ เอาไว้ถ่ายคน ถ่ายวิว และถ่ายงานวิดีโอ บอกได้เลยนะฮะว่าทั้ง 2 รุ่นเป็นรุ่นที่สุดเจ๋งมากๆนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะว่าทั้ง 2 รุ่นนี้จะมีความแตกต่างกันยังไงบ้าง ทั้งเรื่องภาพเรื่องสี และเรื่องของโฟกัสนะครับ ตามไปดูคลิปนี้นะครับมีคำตอบแน่นอน แต่ก่อนที่เราจะไปดูนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วย เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปนะครับ อันดับแรกนะครับที่ผมจะพูดถึงนะฮะเรามาพูดถึงเรื่องของเลนส์ kit ทั้ง 2 ตัวเลยนะครับ ตัว Sony นะครับ A6400 เนี่ยจะใช้เป็นเลนส์ EZ หรือว่า Electronic Zoom นะฮะระยะอยู่ที่ 16-50 มิลลิเมตรนะครับ OSS มีกันสั่นที่เลนส์ด้วยนะฮะเดี๋ยวผมจะเปิดตัวเลนส์ให้ดูก่อนนะฮะว่า ทำงานแบบไหนนะครับตรงนี้อาจจะเห็นชัดกว่านะครับ ตรงนี้เวลาเราซูมเนี่ยครับเห็นไหมเป็นซูมไฟฟ้าแบบนี้นะครับ ขึ้นอยู่ตามมือนะถ้าหมุนเร็วก็ไปเร็วถ้าหมุนช้าก็ไปช้านะครับ ส่วนด้านข้างตรงนี้ก็จะเป็น power zoom นะฮะตัวนี้เป็นตัว power zoom ด้านข้างตรงนี้ครับ ขยับได้ 2 จุดนะฮะเราสามารถซูมตรงนี้ก็ได้แล้วก็ใช้ตรงนี้ซูมก็ได้สำหรับคนที่ใช้งานวิดีโอเริ่มต้นนะฮะก็ถือว่าสะดวกมากๆนะฮะ ส่วนตัว Canon นะฮะ EOS M6 Mark II เนี่ยเลนส์ kit ของเขานะฮะจะเป็นระยะอยู่ที่ 15-45 มิลลิเมตรจะมีความกว้างกว่า Sony นิดนึงนะฮะมีกันสั่นแล้วก็มี STM ด้วยนะฮะ STM เนี่ยหมายความว่าเป็น Stepping Motor นะฮะเหมาะกับการใช้งานวิดีโอด้วยและโฟกัสแม่นยำและเงียบด้วยนะฮะเลนส์ของ Canon เนี่ยเวลาเราซูมนะเราต้องหมุนตรงนี้นะฮะแล้วซูมเข้าซูมออก นะครับ แบบนี้เลยนะครับ นะแบบนี้เลย ถ้าถามส่วนตัวผมนะฮะผมจะชอบเป็นเลนส์เหมือน Canon นะเพราะว่าการใช้งานเนี่ยจะค่อนข้างอดทนหรือว่าแข็งแรงมากกว่านะครับกว่าเลนส์ไฟฟ้านั่นเองนะฮะแต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานของเราแล้วกันนะฮะบางคนก็ชอบเลนส์ไฟฟ้าเพราะว่าเวลาโฟกัสรวดเร็วและก็แม่นยำใช้งานวิดีโอได้สะดวกนะครับขึ้นอยู่กับการใช้งานของแต่ละคนนะครับผม อันดับที่2นะฮะเราจะมาพูดถึงเรื่องขนาดรับภาพนะฮะหรือว่าตัวเซ็นเซอร์รับภาพนั่นเองนะครับ ตัว Sony Alpha A6400 นะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูก่อน เป็นกล้อง mirrorless นะครับที่สามารถถอดเปลี่ยนเลนส์ได้ทั้งคู่นะฮะทั้งคู่ถอดเปลี่ยนเลนส์ได้นะครับ เป็น mirrorless นะครับ ตัว Sony Alpha A6400 นะฮะ จะมาพร้อมกับความละเอียดอยู่ที่ 24 ล้านเมกะพิกเซลนะฮะ ส่วนตัว Canon EOS M6 Mark II มาพร้อมกับความละเอียดอยู่ที่ 32.5 ล้านพิกเซลนะฮะ Canon จะให้ความละเอียดที่สูงกว่า Sony Alpha A6400 นะครับ อันดับที่ 3 นะฮะ เดี๋ยวเราพลิกมาด้านหลังก่อนนะครับผม ตรงนี้นะครับ พลิกมาด้านหลังก่อน จะเห็นไหมฮะว่าด้านหลังของแต่ละคู่เนี่ยทั้งคู่นะฮะ Canon เองเนี่ยจะไม่มี Viewfinder เห็นไหมครับ จะเรียบๆไปเลย จะมีแต่จอ LCD ส่วน Sony เองเนี่ยเขาจะมีจอ LCD และก็มีช่องมองภาพมาให้ด้วยนะฮะ ซึ่งพูดง่ายๆว่า Canon EOS M6 Mark II เนี่ย ถ้าซื้อจากตัวกล้องนะฮะ จะไม่มีช่องมองภาพนะฮะ ต้องซื้อเพิ่มนะครับ รุ่นที่ใช้ก็จะเป็น DC1 และก็ DC2 นะฮะ เป็น Electronic Viewfinder นั่นเองนะฮะ ตัวนี้ต้องซื้อเพิ่มถ้าอยากได้ช่องมองนะครับ ส่วนตัวนี้นะฮะ มีช่องมองมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ถือว่าใช้งานได้เลยนะครับ เรื่องที่ 4 นะครับ เรื่องต่อมานั่นก็คือเรื่องของจอ LCD นั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะฟลิปด้านข้างให้ดูนะครับ ตัว Sony Alpha A6400 นะฮะ ก็จะดึงขึ้นมาแบบนี้ก่อนนะครับ ดึงขึ้นมาแบบนี้ก่อน แล้วก็ง้างนี้ออกมานิดนึงครับ แล้วก็ค่อยเซลฟี่แบบนี้ ค่อยเซลฟี่แบบนี้นะครับ ส่วน Canon M6 Mark II นะฮะ ถ้าคุณอยากจะเซลฟี่นะครับ ก็แค่ flip ขึ้นมาแบบนี้แหละ ดึงขึ้นมาแบบนี้เลยครับ สามารถ flip จอได้ 180 องศาทั้งคู่นะฮะ แต่ว่าตัว Canon M6 Mark II เนี่ยจะเป็นระบบ Touch Screen นะครับ แบบ Full Touch Screen นะครับ Full Touch Screen เนี่ยหมายความว่าเป็นกล้องที่สามารถ Touch แล้วก็ถ่ายได้นะครับ ตัวนี้ Touch Focus อย่างเดียวนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะฮะ กดไปที่เมนูนะครับ เราสามารถ Touch เมนูได้ด้วยนะครับอยากไปเมนูไหน Touch เมนูได้ด้วยนะฮะ ถือว่าทำงานได้ครบทั้งหมดเลย แต่ว่าตัว Sony เองเนี่ยจะไม่สามารถ Touch เมนูได้ แต่ว่า Touch Focus ได้นะ อยากแตะตรงไหนให้ชัดก็ Touch Focus แล้วก็ค่อยกดชัตเตอร์ถ่ายนั่นเองนะครับ อันดับต่อมานะฮะ เรื่องของวิดีโอนะครับ ตัว Sony Alpha A6400 นะครับ เป็นกล้องที่บันทึกวิดีโอนะฮะ ได้สูงถึง 4K นะครับ ที่ 30 frame rate พร้อมกับมี Sony S-Log ด้วยนะฮะ มาอยู่ในตัวกล้องเลยนะครับ ส่วน Canon M6 Mark II สามารถบันทึกวิดีโอที่ 4K นะฮะ ที่ 30 เฟรมเหมือนกันนะครับ แต่ Canon ไม่มี C-Log นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น Sony เนี่ยเวลาเราเอาสีเอาคุณภาพของวิดีโอเนี่ยไป grading สีต่อในคอมพิวเตอร์ได้นะครับ ส่วนตัว Canon เองไม่มีนะครับ เพราะฉะนั้นใช้ไฟล์จบหลังกล้องของเขาเลยนะครับผม อีกเรื่องหนึ่งนะครับ Sony นะครับใช้เลนส์ E mount นะฮะและก็สามารถใส่กับเลนส์ FE mount ของรุ่นพี่หรือว่า Full Frame ได้นะฮะเพราะฉะนั้น Sony จะมีเลนส์ให้เลือกเยอะมากๆนะฮะส่วนตัว Canon จะเป็น M mount นะฮะซึ่งเลนส์ M mount เนี่ยมีอยู่ประมาณ 7-8 รุ่นนะฮะและก็มียี่ห้อของ Sigma และก็ Tamron นะฮะสามารถเอามาใส่กับ Canon ได้นะครับแต่ถ้าใครนะครับมีเลนส์เก่าของ Canon ไม่ว่าจะเป็น EF และ EFS นะครับคุณสามารถซื้ออะแดปเตอร์ 1 ตัวนะฮะราคาอยู่ที่ 4,990 บาท สามารถใส่เลนส์ที่เป็น EF และ EFS ประมาณเกือบ100 รุ่นของ Canon นะฮะเอามาใส่กับตัวนี้ได้เช่นกันนะครับทำงาน Auto Focus ได้สบายมากๆนะครับ อันดับต่อมาเลยนะครับ Sony Alpha A6400 เนี่ยเป็นกล้องที่สามารถนะครับถ่ายภาพต่อเนื่องได้ 11 เฟรมต่อวินาทีนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับ 11 เฟรมต่อวินาทีครับ อันนี้คือตัว Sony Alpha A6400 นะฮะส่วนตัว Canon เองนะครับ ถ่ายภาพต่อเนื่องใช้ Mechanic Shutter นะฮะอยู่ที่ 14 เฟรมนะครับ นะครับ อันนี้คือเสียงชัตเตอร์จากตัว Canon แล้วก็ตัว Sony นะฮะ สรุปง่ายๆนะฮะ Sony เนี่ยอยู่ที่ 11 เฟรมนะฮะต่อวินาทีที่ Mechanic นะครับ ส่วนตัว Canon อยู่ที่ 14 เฟรมต่อวินาทีที่ Mechanic Shutter เช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้น Canon เนี่ยจะให้ชัตเตอร์ที่เร็วกว่านะครับ ตัวนี้นะฮะ Speed Shutter อยู่ที่ 1 ต่อ 4,000 นะครับ ตัว Canon M6 Mark II Speed Shutter จะอยู่ที่ 1 ต่อ 8,000 นะฮะ มี Electronic Shutter มาให้ด้วย 1 ต่อ 16,000 นั่นเองนะฮะ ถือว่าให้สเปคในเรื่องของการถ่ายภาพมาอัดแน่นจริงๆเลยนะครับ เรามาดูพอร์ตต่อที่ตัวกล้องกันนะฮะ Sony Alpha A6400 นะฮะ พอร์ตด้านข้างตรงนี้นะครับ ด้านข้างตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นสาย multi นะฮะที่เข้ามาในกล่องกล้องนะฮะ แล้วก็สาย HDMI นะครับ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นช่องเสียบไมค์แจ็ค 3.5 นั่นเองนะครับ ส่วนด้านข้างตรงนี้ก็จะเรียบๆนะฮะ จะไม่มีพอร์ตต่ออะไรแล้วนะครับ ก็จะมาให้ใช้งานฝั่งนี้นั่นเองนะครับ ส่วน Canon M6 Mark II นะฮะ ก็จะมีช่องเสียบไมค์นะครับ นี่ มีช่องเสียบไมค์มาให้ด้วยนะครับ อยู่ด้านข้าง และช่องเสียบสายลั่นชัตเตอร์นะฮะ ก็จะอยู่ด้านข้างนี้ด้วย ส่วนด้านนี้นะฮะ Canon M6 Mark II เนี่ยใช้พอร์ตในการชาร์จนะฮะ ชาร์จผ่านตัวกล้องได้นะฮะ แต่แนะนำว่าต้องเป็น PD เท่านั้นนะครับ ใช้เป็น Type C นะครับ ส่วนช่องตรงนี้เป็น HDMI แบบไมโครนั่นเองนะครับ ตัวกล้อง Sony เนี่ยใช้ HDMI แบบไมโครนะฮะ สามารถชาร์จผ่านตัวกล้องได้ และก็ใช้งานไปด้วยได้นะครับ ส่วนตัว Canon ชาร์จได้อย่างเดียว ไม่สามารถชาร์จไปด้วยใช้งานไปด้วยได้นั่นเองนะครับ กล้อง Sony Alpha A6400 กับ Canon M6 Mark II นะฮะ เป็นกล้องที่มีทั้ง Bluetooth และก็มี Wi-Fi ทั้งคู่นะฮะ สามารถถ่ายเสร็จแล้วนะฮะ ส่งภาพเข้าสมาร์ทโฟนได้เลย รวมถึงสามารถใช้มือถือให้เป็นรีโมทชัตเตอร์ เวลาคุณถ่ายรูปนะฮะ สามารถสั่งการได้เลย ถือว่าง่ายมากๆ และก็เป็นกล้องที่เทคโนโลยีล้ำสมัยจริงๆเลยนะครับ กล้อง Sony Alpha A6400 นะครับ กับ Canon EOS M6 Mark II ทั้ง 2 รุ่นนะครับ รองรับในเรื่องของการเอาไปทำ Live Streaming นั่นเองนะครับ เพราะว่าทั้ง 2 รุ่นเนี่ยเป็นกล้องที่ออกแบบดีไซน์ให้ถ่ายภาพนิ่งดี และรองรับในเรื่องของการทำไลฟ์สามารถไลฟ์ได้สูงสุดถึง 8 ชั่วโมงนะฮะ ถ้าคุณใช้กับแบตเตอรี่ dummy นะฮะ สามารถซื้อเพิ่มได้ที่ร้าน Big Camera นะครับ ทั้ง 2 รุ่นเลย สามารถรองรับในเรื่องของการไลฟ์ได้ 100% มีเมนู Clean HDMI มีช่องเสียบไมค์มาให้ด้วยนะครับ และเดี๋ยวเราจะเอา Sony Alpha A6400 กับ Canon EOS M6 Mark II ไปถ่ายรูปกันนะฮะ ผมจะไปถ่าย Portrait หรือว่าถ่ายบุคคลนั่นเองนะฮะ และเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าสีของ Sony Alpha A6400 กับ Canon EOS M6 Mark II จะออกมาเป็นยังไงบ้าง รวมถึงเรื่องของวิดีโอด้วยนะฮะ และระบบโฟกัสของเขาจะทำได้ดีแค่ไหนทั้ง 2 รุ่นนะฮะ แต่บอกไว้ก่อนนะฮะว่าทั้ง 2 รุ่นผมจะตั้งค่าให้เหมือนกัน และปรับสีให้เหมือนกัน ไม่มีการแต่งเติมสีใดๆทั้งสิ้น จบหลังกล้องทั้งคู่นะฮะ และเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะว่าทั้ง 2 รุ่นจะให้สีสันรายละเอียดออกมาเป็นยังไงบ้าง ตามไปดูกันเลยครับ สรุปแล้วนะฮะ ชอบตัวไหนกันบ้างนะครับสำหรับ Canon EOS M6 Mark II กับ Sony Alpha A6400 บอกได้เลยนะฮะว่ากล้องทั้ง 2 รุ่นนี้เป็นกล้องระดับกึ่งโปรหรือว่าอยู่ใน line up semi pro นั่นเองนะครับ สามารถใช้งานได้ทั้งคู่นะฮะสำหรับมือใหม่ เพราะว่ากล้องทั้ง 2 รุ่นนี้ใช้งานง่ายนะครับ เพราะว่าเป็นกล้อง mirrorless ถ่ายง่ายอยู่แล้วนะครับ แล้วก็พกใส่กระเป๋าคุณได้สะดวก แต่ประสิทธิภาพสูงแน่นอนนะฮะทั้ง 2 รุ่นนี้นะครับ ถ้าชอบตัวไหนนะฮะก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะฮะว่าคุณอยากได้ตัวนี้ฟังก์ชันนี้ถ้าตกหล่นประการใดก็สามารถคอมเมนต์ได้นะฮะอาจจะตกหล่นไปบางประการนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วย เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปนะครับ ส่วนวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ยินดีให้คำปรึกษาแนะนำจัดเซตเรื่องไลฟ์สดและการใช้งานกล้องถ่ายรูป ถ้าคุณอยากเจอผม inbox เข้ามาได้เลยครับ หรือติดต่อมาที่เบอร์นี้ 0995511986 ID Line 0995511986 แล้วผมจะไปหาคุณถึง